ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ และฝากด้วย อยากให้มี อี พี สอง วิเคราะห์สินค้าใหม่ๆนะครับ ฝากคอมเมนต์นะฮะ คอมเมนต์ให้หน่อยว่าชอบไม่ชอบ ถ้ามีคนชอบเยอะๆ เราก็จะมี อี พี สอง วิเคราะห์ให้ไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ คลิปของโอ๊ตออนไลน์กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะฮะ เราก็มาโชว์สินค้า แต่มองว่าคนไทยหลายคนคงเหล่ขายอยู่แล้ว แต่บางคนขายไม่ได้ บางคนขายได้ มันแตกต่างกันยังไงนะฮะ อ่ะ แต่ก่อนอื่นคลิปนี้จะทำโดย โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon คนไหนอยากขายแต่ทำไม่เป็นนะฮะ สนใจเรียนติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะครับ แล้วก็ช่องทาง ไลน์ นะฮะ ก็ไปสามารถคลิกเพิ่มเพื่อนได้ที่หน้าเว็บไซต์ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม นะฮะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี่ก็ได้นะครับ นี่เลยนะ อ่ะ มาเข้าเรื่องกัน ก็เช้าวันนี้นะครับ เช้าวันนี้เนี่ย ผมก็จะมีกลุ่ม ไลน์ นะครับ เป็นกลุ่ม ไลน์ Open Chat ของ โอ๊ตออนไลน์ นะฮะ คุณเรียกว่าคุณ อ่า คุณเจแล้วกันนะครับ คุณเจ ขอเกริ่นหน่อยนะฮะ ขอเกริ่นหน่อย คุณเจเนี่ยเป็นเพื่อนที่ทำ eBay มาก่อนหน้านี้แล้วเป็นปี แต่ช่วงนี้แก แกบอกว่าแกมีความรู้สึกว่าไม่รู้จะขายอะไรดี คิดอะไรขายไม่ออกนะครับ แกก็เลยมาติดต่อผมว่าคุณโอ๊ต ผมเนี่ยมีงบไม่อั้นเลย อ่า มีงบไม่อั้น ทำยังไงก็ได้ให้ผมกลับมาขายดี นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเดือนที่แล้วนะ อืม แกก็ถามผมเราที่หลักสูตรมีอะไรบ้าง แต่แกบอกแกไม่มีงบไม่อั้นอยู่แล้ว ผมก็เลยเสนอ เสนอไปนะฮะ ไม่เสนอ เสนอโปรควบไป eBay Amazon Amazon เนี่ยแกคงอยากยังยังพื้นๆอยู่ยังไม่เคยทำ แต่ eBay เนี่ยแกเคยเป็นจุดพีคที่แบบขายดีขึ้นแบบมากแล้วนะครับ ขายดีมากแล้ว แต่แบบช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ย แกตื้อๆตันๆไป มันก็เลยเป็นที่มาว่า อ่ะ พอเราสอนจริงๆแล้วนะครับ แกพูด แกพูดในคลิปแรกที่สอนกันเลยเนี่ยว่า ผมเจอทางออกที่จะทำให้ยอดขายดีขึ้น นี่คือเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนะ นะครับ แล้วก็เช้าวันนี้นะฮะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เมื่อเช้าเนี่ยประมาณ แปดโมงครึ่ง ผมยังไม่ตื่นเท่าไหร่เลยจริงๆ เมื่อเช้าตื่นมาประมาณตีห้ากว่านะฮะ เข้าห้องน้ำแล้วก็กินยาแล้วก็นอนยาวแบบง่วง เออ เมื่อคืนดูซีรีส์ Netflix เรื่องนี้ อุ้ย มันฮะ ดูแบบคืนเดียวจบเลย แต่ดูข้ามๆนิดนึงนะครับ ไม่รู้ใครได้ดูยัง เอ่อ Squid Game เฮ้ย สนุก แปด เก้า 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 episode อะนะฮะ เก้า อี พี จบเลย ซีซั่นเดียวนะฮะ ไม่รู้จะมีซีซั่นสองเปล่า ทำเหมือนจะเตรียมมีซีซั่นสองเลยนะฮะ ใครยังไม่ดูใครมี Netflix ไปดูได้ สนุกมาก สนุกจริงๆแต่เถื่อนนะฮะ สิบแปด บวกนะ เรื่องนี้ผมให้ สิบแปด บวกนะฮะ ในนี้ก็เขียนว่า สิบแปด บวกเหมือนกัน เป็นอันนี้นอกเรื่องไปดูได้ นี่นี่สดจริงๆนะ ยี่สิบเอ็ด กันยาจริงๆนะ หกสี่ นะฮะ อ่ะ อยู่ดีๆเมื่อเช้าครับ แปดโมงครึ่งเนี่ยประมาณนะฮะ แปดโมงสามสิบสาม คุณเจก็โพสต์ปึ้งมาเลยฮะเนี่ยวันนี้นะฮะ นี่ผมอัดวันนี้เลยนะฮะ ปึ้งมาเลย หลังจากได้คำแนะนำลองไปทำดูนะครับ อ่ะ ดูภาพชัดๆนะฮะ last สามสิบเอ็ด day นะฮะ ยอดขายโตขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดวันเดียวขายได้ สามร้อย เหรียญ สามร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ เพื่อนๆคิดว่าเป็นเท่าไหร่ครับ ไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้ก็กดเครื่องคิดเลข <laughs> อ่ะ สามร้อยยี่สิบเก้า คูณ สามสิบเอ็ด หนึ่งหมื่น บาทวันเดียว กำไรตีไปประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็วันนี้ทำเงินไปนะฮะ สองพัน บาท ง่ายๆ แต่ยอดขายโตขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง สามสิบเอ็ด วัน หนึ่ง หนึ่งหมื่นเหรียญ อ่ะ หนึ่งหมื่นเหรียญเท่าไหร่อ่ะ สามสามหก นี่คือคนที่เขาแบบเริ่มตันนะ แล้วแบบไปไม่ถูกนะครับ ยอดขายได้ สามแสน ภายในหนึ่งเดือน อืม มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือได้รับคำแนะนำแหละ แกบอกทริคแกไม่มีอะไรมากครับ ที่ได้ไป เอาไปใช้จริงๆไม่ได้มากครับ เทคนิคการหาของกับเทคนิค keyword แค่นี้แหละครับ ที่แกแบบเคยมองข้าม เคยแบบหาของสินค้าที่แบบคิดเยอะจนเกินไป keyword ไม่ค่อยสนใจไปเสียเงินกับการโฆษณา แต่ถามว่าโฆษณาดีไหม ลงบ้างก็ได้ แต่อยากให้ย้ำเรื่อง keyword แกบอกว่าแกปรับการโฆษณาให้น้อยลงและเน้น keyword มากขึ้น ต้นทุนลดลงด้วย แต่ยอดขายดีขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกคลิปหนึ่งที่ผมอยากให้ไปย้อนดูด้วยนะ ที่ผมทำไปเมื่อวานนะฮะ ที่ผมทำไปเมื่อวานมีเพื่อนอยู่คนนึงแกมาเม้นถามในช่อง YouTube ของผมนะ แล้วผมก็ทำคลิปต่อไปนะฮะ เนี่ยเพื่อนคนนี้แกมาถามนะฮะ คลิปไหนวะ อ่า คลิปนี้แหละนะครับ คลิปเนี้ยนะ เนี่ย ก็คือเพื่อนคนนี้แกมาพิมพ์ถามในช่องนะฮะ จำไม่ได้ละ ไม่หรอกแกก็ถามประมาณว่า คอมเมนต์ถามในคลิป YouTube ว่า คุณโอ๊ตขายหาสอนหาของเนี่ย ของที่แบบแปลกไม่เหมือนใครไหม ใครสนใจลองไป search ดูนะฮะ ชื่อว่าคลิปลองเพิ่มทัศนคติ และในช่องผมน่าจะเจอนะครับ ในการหาสินค้ามาขายนะฮะ คลิปอัปโหลดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ลองไปทวนดู จะได้เปลี่ยนความคิดใครหลายๆคน แล้วก็ผมก็ให้ตัวอย่างนะครับ เป็น นี่ไปใน Facebook นะฮะ Facebook ของผมเลย นี่เพิ่งดูเขาเลย นะครับ ไปดูคลิปนี้ไปหาไปไป search เพจนี้ก็ได้ครับ เพจอะไร เจ้าแม่ขายของออนไลน์ครับ พิมพ์ริพาย พิมพ์ริพายขายทุกอย่าง แล้วคุณไปดูคลิปของเขาครับ คลิปยังมีฮะ ว่าเขาขายของที่แบบมันยากมากมายแค่ไหนไหม เออ เออ ข้างซ้ายนี้รูปผมโป๊ะนิดนึงนะ Facebook ส่วนตัว <laughs> ก็ บอกเลยว่า ของที่เคยขายนี่แม่งโคตรจะพื้นเลย ลองไปดูคลิปนี้ดู แล้วก็ลองไปตาม ลองไปดูแล้วกัน พิมพ์ริพายขายทุกอย่าง แต่มันจะต่างจากเรานะ พิมพ์ริพายเนี่ยคือเขาดังแล้ว มีคนรู้จักเขาแล้ว แต่เราเนี่ยยังไม่มีใครรู้จัก เพราะฉะนั้นกระบวนการขึ้นไปถึงจุดนึงอ่ะ มันยังต่างกัน พิมพ์ริพายก็เคยเป็นเหมือนพวกเรานะครับ อืม คุณ คุณเจ คุณเจในคลิปนี้ ผมก็จะบอกว่าคุณ ผม ผมก็ถามคุณเจเลยว่า ผมก็รู้ว่ามันเป็นแน่นอนนะ ผมมั่นใจ ผมก็ถามคุณเจว่า แล้วตอนแรกๆอ่ะ คุณเจที่เริ่มทำ ทำ eBay อ่ะ เมื่อไหร่ถึงจะขายได้ คุณเจบอกสามเดือนนะฮะ สามเดือนแรก ขายได้แค่สิบชิ้นนะครับ สามเดือนแรกขายได้สิบชิ้น แต่คุณดูวันนี้นี่ครับ คุณเจยังตั้งใจ ตั้งใจทำ คิดว่าเรามาถูกทาง อันนี้ไม่ได้บอกชิ้นนะ บอกเป็นยอดขาย สามเดือนแรกขายได้สิบชิ้น วันเดียวขายได้สามร้อยเหรียญ ตีไปวันละหมื่น ยอดขายหนึ่งเดือนที่ผ่านมา หลังจากที่ได้รับการปรับปรุงทัศนคติ หาสินค้าขายดี ปรับ keyword คุณเจโตขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจว่าคำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาหมื่นเหรียญเนี่ย เมื่อก่อนมันก็ต้อง สามหมื่น ใช่ไหม สามหมื่น โตเป็น แปลว่าคุณ คุณเจยอดขายก่อนหน้านี้ไม่ถึงแสน แต่แค่ปรับความคิด ปรับกระบวนการความคิด แต่นั่นแหละข้อเสียคืออะไรรู้ป่ะ บางคนเนี่ยไม่เคยทำ eBay เลย แล้วคุณเริ่มต้นทำเนี่ย เดือนสองเดือนแรกคุณอาจจะขายได้ สามสี่ ชิ้น แล้วคุณเลิกทำซะก่อน นั่นคือปัญหา แต่ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณมาถูกทาง คุณยังย้ำย้ำย้ำทำไป ผมบอกเลยว่า ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ เป็นอย่างเงี้ยแทบทุกคน จริงๆ อ่ะ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน เพราะฉะนั้น ทริคเกี่ยวกับเรื่อง ไอหาสินค้าผมทำอยู่เกือบทุกวันอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะมาปรับกันหน่อย เราจะมาวิเคราะห์ keyword เลยว่า ถ้าคุณทำอย่างเงี้ย เออ ผมก็พูดก่อนหน้านี้ในคลิปนั้นที่ผมก็พูดเสมอว่า เราก็ขายของเหมือนกันนั่นแหละ แต่ทำอย่างไร ถ้าคุณขายข้าวมันไก่ คุณจะอยู่ในซอยลึก คุณจะอยู่ในซอยเปลี่ยว หรือคุณจะมาขายอยู่หลังมอ ไม่รู้ใครเคยเรียนหอการค้าเหมือนผมป่ะนะ หอการค้า นะครับ หอการค้าไทย แต่จริงๆผมว่าใครถ้าถ้าเกิดเรียนมหาลัยนะ ถ้าใครเรียนมหาลัยนะครับคุณต้องเห็นภาพพวกนี้ ภาพอะไร หลังมอ เอาไปเขียนหนังมอ อ่ะ เนี่ยครับ ภาพพวกนี้ที่เป็นแบบ อยู่หน้ามอหลังมอครับ เนี่ยคิดถึงไหมโอ้นี่เขาไปถ่าย เขาไปถ่ายช่วงคนเป็นโควิดแล้วนะฮะ นี่ นี่คือหน้ามอหลังหลังมอนะฮะของหอการค้า นะครับ หรือมหาลัยอื่นๆก็เป็นเหมือนกัน นะฮะเป็นยังไงครับ ธุรกิจที่อยู่หน้ามอหลังมอบอกเลยว่าค่าเช่า หรือ ค่าอสังหาพวกนี้ แพงมากมาก เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นแหล่งชุมชนแถวนั้นมันมีมหาลัยมันมีหอพักนักศึกษาเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันทำให้มันมีมหาลัยมันมีหอพักทำให้มนุษย์อยู่เยอะเพราะฉะนั้นมันคือทำเลไง ชีวิตจริงอ่ะคือถ้าคุณจะขายของถ้าคุณมีของดีแล้วคุณไปอยู่ในทำเลดีๆยังไงก็ขายได้นี่คือผมเกริ่นนะก่อนจะเข้าเรื่องแล้วคลิปต่อไปจากจากนี้ อี พี สอง สาม สี่ไม่เกริ่นแล้วนะแต่ขอเกริ่น อี พี แรกหน่อย อ่ะ เพราะฉะนั้น ในโลกออนไลน์มันดีอย่างหนึ่งฮะมันไม่แพงเท่าทำเลในมหาลัย ทุกคนรู้ครับเข้าเรื่องแล้วนะเนี่ยน้ำมันมวย ขายได้ ขายแพงด้วย นะฮะขวดเดียวขายตั้งห้าร้อยค่าส่งอีกสองร้อยห้าสิบ อันนี้ห้าร้อยห้าสิบเบ็ดเสร็จแปดร้อย ขายมาแล้วสี่โซแต่ประเด็นคือ นี่ครับ ถ้าคุณจะ ชนะคนคนนี้ มันต้องใช้ keyword อะไรในโลกออนไลน์ keyword คือทำเลหรือเขาเรียกว่า เอส อี โอ ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้นะฮะซึ่งนั่นแหละที่ผมบอกว่าคุณเจ ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย เนี่ย เอส อี โอ แล้วไม่พอครับมันยังมีอีกอันนึงก็คือ long tail keyword นี่สำคัญต่อการทำ เอส อี โอ อย่างไร ถ้าคุณบรรลุนะคุณเก่งนะฮะคุณรู้ว่าลูกค้า search หาคุณด้วยคำว่าอะไรแล้วคุณมี long tail มันจะตัดแข้งตัดขาคู่แข่งของคุณแน่ๆอ่ะเรามาดูกันผู้ขายคนนี้ขายได้จริงแหละนะครับแต่เขาคิดว่าน้ำมันมวยมีคน search เพราะฉะนั้นวิธีแรกก่อนเราต้องไปเช็คก่อนว่า แล้วลูกค้าใน eBay เนี่ยนะครับ นี่คือวิธีเช็ค มีคน search คำนี้ไหม ซึ่ง มีครับ เห็นไหม มันขึ้นเลยยังพิมพ์ไม่ครบมันขึ้นมาแล้ว แปลว่าคำนี้ครับ มีลูกค้าหาจริงๆนะครับไอ้ข้างหลังมันบอกว่าสินค้าแนวนี้อยู่ในหมวดอะไรไม่ต้องไปสนใจ แต่คำนี้ มีลูกค้าหา แปลว่าคำนี้เราสามารถเอามาใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บคำนี้ไว้ก่อนน้ำมันมวย มีฝรั่งคาราโอเกะอย่างนี้เลย นะครับแต่เดี๋ยว long tail อ่ะเดี๋ยว long tail ไปเลยก็ได้ long tail มันก็มีคุณดูเลยนะถ้าเกิดเรา search น้ำมันมวยนะครับ น้ำมันมวยเนี่ยถ้าเราไป search หาใน eBay เนี่ย จะมีคู่แข่งอยู่ที่นี่เดี๋ยวคุณดู long tail นะสองร้อยสามสิบหก แต่เขาบอกว่านี่นี่ข้อดีของไอเนี่ยมันจะไกด์ให้อีกนะฮะ ถ้ามีคน search คำว่าน้ำมันมวยไทย นี่นี่คือ long tail เห็นไหมมันเริ่มยาวขึ้นเห็นไหมนี่แหละแค่นี้เอง แต่นี้มันจะขึ้นเหมือน Google เห็นไหมอ่ะออย มีคน search คำนี้ด้วยแปลว่าคำนี้ใช้ได้อีกนะครับ อ่าเราก็เก็บอันนี้ไว้นะฮะแต่ถ้าเกิดมันมีคำซ้ำก็ตัดออกไปได้เลยนะครับไม่เป็นไรคำพวกนี้การันตีแล้วว่ามันมีแน่นอนนะครับ อ่าเราลองคำ copy คำนี้ดูนะน้ำมันมวยนี่มีสองสามหกแต่มันมีคน search น้ำมันมวยไทย Liniment Oil เหลือเจ็ดสิบเก้า ตอนแรกครับคู่แข่งเรามีสามสิบหกเอ่อสองร้อยกว่าคนแต่ถ้าเราได้ keyword ตัวนี้อีก คู่แข่งเหลือเจ็ดสิบเก้าคน ตัดคู่แข่งไง เพราะฉะนั้นโอกาสที่คนจะ search เจอเราเหลือแค่เจ็ดสิบเก้าแต่เรามีคำนี้โอกาสที่คนจะเจอเราสูงขึ้นนี่คือ long tail keyword เพราะฉะนั้นประเด็นคือเราเจอคำอะไรถ้ามันใช่แล้วอย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่เรียนกับผมอยู่แล้วด้วยนะครับหา long tail keyword เครื่องมือพวกนี้ผมมีให้คุณหมดแล้วนะครับ ไม่พอครับและสมมุติคู่แข่งเราก็มีน้ำมันมวยแหละอะแต่เราอยากได้คำใหม่ว่ามันจะมีไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมาพร้อมกับเวลาผมทำคลิป YouTube ช่องผมนี่ไม่ค่อยเตรียมตรงเตรียมอะไรอะสดๆด้นๆเอาเลยอะลองมาน้ำมันมวยก่อน น้ำมันมวยใน Google เนี่ยมีลูกค้าหาน้อยนะแค่หลักร้อยหลักสิบอะแต่นั่นแหละในมันขายได้เรามีแล้วก็เอามาขายแหละไม่ต้องลงทุนจับเสือมือเปล่า มีคน search คำว่ามวยครีมครับ ซะงั้นน่ะ ก็ลองเลยครับ อืม มีหาวะ เห็นไหม มวยไทยครีมด้วย มวยครีมครับ มีคนใช้ keyword นี้ด้วย แล้วเมื่อกี้สองสามร้อยเห็นไหม เหลือหนึ่งร้อย แปลว่า keyword นี้ใช้ได้ไหมครับ มีไทยนะแต่ไทยมันซ้ำอยู่แล้วนะเนี่ยมันมีไทย element oil อะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นคำว่าไทยไม่ต้องแล้วเพราะเดี๋ยวมีคน search มวยไทยเนี่ยไอไอมวยไทยครีมเราก็ได้อยู่แล้วครับเพราะคำนี้คำว่าไทยเรามีอยู่แล้ว แต่คำนี้มีไงอ่ะถ้าเรามีคำนี้ดูนะอ่ะเรามีครบด้วยนะ คู่แข่งก็เหลือเจ็ดสิบสองไอ้พวกเจ็ดสิบนี้แบบแม่นนะแม่นคีย์นะ เห็นไหมเห็นไหม จากคู่แข่งเป็นสามร้อยเหลือแค่เจ็ดสิบ ตัดคู่แข่งครับ long tail keyword คือการตัดคู่แข่งแต่นี่แหละถ้าคุณมีเครื่องมือครบ คนที่เรียนกับผมเนี่ยใช้เครื่องมือให้มันคุ้มครับ เห็นไหมตอนแรกไม่คิดถึงมวยครีมเลยเห็นไหม น้ำมัน boxing element ไอ element เนี่ยมีอยู่แล้วใช่ไหมอ่าคำว่า boxing boxing เราน่าจะมีเนอะ คนขายพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีคำว่า boxing จะอยากเช็คหน่อยว่าเออแล้ว boxing ขึ้นไม่ขึ้น eBay ไม่ขึ้นครับ แต่นั่นแหละ boxing มันก็ต้องมีอยู่แล้วพูดยากคำนี้นะคำนี้พูดยาก น้ำมันมวยครีมมีครบแล้ว อ้อมีมวย analgesic cream ปึ๊บ ไม่ขึ้น นี่ก็ไม่ขึ้น ลองเอาคำนี้คำเดียวดิน่าจะขึ้นนะคำเดียว อ๋อมันคือเจล ลองดูถ้าเป็น ลองไปดูว่าเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำมันมวยไหมนะครับเห็นไหมนี่ได้คำใหม่แล้ว ก็ได้อยู่นะแต่นี้อาจจะเป็นศัพท์ของฝรั่งนะครับแต่มีคู่แข่งอยู่สองร้อยไม่มีน้ำมันมวยโผล่มาเลย อันนี้เราก็ต้องลองไปดูว่าก็ก็ก็คือแก้นวดนะเนอะจริงๆครับมันก็ได้อยู่นะคำนี้ถ้าเกิดคุณขายผลิตภัณฑ์น้ำมันมวยหลายตัวผมว่า คำนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เห็นไหมประเด็นคืออะไรรู้ป่ะคำพวกนี้มันจะไม่มีบนคู่แข่งเลย แต่คุณก็สามารถแตกยอด keyword ออกมาได้และเป็น keyword ที่ลูกค้าค้นหา อ๋อมี Arctic โหนี่ด้วยอันนี้แปลกดี R A R C ติก A R C ติก ไอ แล้วก็เอาลองดูคำนี้มีอ่ะ อันนี้เหมือนเหมือนเย็นเย็นป่ะเป็นสูตรเย็นป่ะ คูอะไรพวกนี้นะน่าจะเป็นสูตรเย็นนะครับ ก็ได้อยู่นะถ้าของเราเป็นสูตรเย็นนะฮะก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่สูตรเย็นคำนี้ก็ข้ามไปได้เลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะฮะ ตัว Keyword Planner ของ Google ครับ ใครเรียนกับผมแล้วนะฮะเอาไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์ในการคิด keyword แล้วคุณอย่าลืมไปต่อยอดจาก eBay Suggest คำที่ได้มานี้เป็น keyword ของ eBay ไม่ และอย่าลืมเวลาคุณพิมพ์คำไหนไปแล้ว ถ้าคำไหนยาวขึ้นแล้วภาพมันใช่สินค้ามันใช่ นั่นคือ long tail keyword และคุณจะสามารถตัดขาคู่แข่งได้ จะสามารถทำให้ยอดขายของสินค้าร้านคุณ ดีขึ้นได้ สร้างความแตกต่าง และจากเมื่อก่อนร้านคุณอาจจะอยู่แค่ในซอยลึกๆ ไม่ค่อยมีคนเดินผ่าน อยู่ริมถนนจริง แต่ก็เป็นแบบคนขับรถผ่านไม่ค่อยแวะ ร้านคุณจะกลับมาอยู่ในตลาดที่มีคนเดินเยอะ ร้านคุณเหมือนเปรียบเสมือน จะอยู่หลังมอหน้ามอที่มีนักศึกษาลงมากินลงมาอะไรสินค้าขายดิบขายดี ร้านคุณเปรียบเสมือนคุณจะยกร้านคุณเองไปอยู่ในห้างเซ็นทรัลห้างเดอะมอลล์ที่มีคนเดินผ่านไปผ่านมาวันละหลายหมื่นหรือเป็นแสนคน เพราะฉะนั้นนะฮะ ใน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 กลุ่มพิเศษ eBay สมาชิกลับของผมนี้อย่าลืมนะฮะ อยากให้ดูคลิปนี้ด้วย ดูเด็กคำนี้ไทยสกาย พิมพ์อย่างนี้เลยเหรอ เนี่ยจะมีใครใช้เหรอ เออ ก็ไม่มีนะ <laughs> แล้วใครมาพิมพ์อย่างนี้ว่าครีมอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่ขึ้นนะฮะ มันมี อี เอ็น แซด ด้วยนะฮะ อันนี้ไม่มีนะ ไม่มี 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 คำนี้ไม่มี เห็นไหม ถ้าถ้าไม่ขึ้นก็แปลว่าไม่มีนะครับ เช็คได้ ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยแปลว่าไม่มีฝรั่งหาสินค้า คำนี้คุณไม่ต้องใช้บน eBay เลย ไม่ work อย่าไป ไม่ใช่แบบเห็นปุ๊บไปทำหมดนะ ไม่เอานะ ไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวผมเราเราจะรีวิว keyword ของพวก oil ไอ้พวกน้ำมันมวยละกันนะฮะ สินค้าประเภทนี้นะครับ คำไหนที่น่าสนใจอีก boxing มันต้องใช้อะนะ แต่ไม่รู้จะไปบวกคำไหน แต่ว่าไอ้พวกนวดนวด oil น้ำมันเนี่ยอ่ะ Dominant muscular มีไหมอ่ะสมมติเอาคำนี้แกะจากคู่แข่งดู เอ็ม ยู แล้วก็ เอ็ม ยู ไม่มีนะ เห็นไหมคำนี้ไม่มีนะครับ อ๋อ หรือว่า muscular pain ไม่มีนะ นี่มันกล้ามเนื้อใช่ไหม เห็นไหมเราคิดไปว่า เราคิดไปว่าใช่แต่บางคำไม่ใช่อย่างนี้ เราเผลอๆเราคำอื่นดีกว่าดีนะเนี่ย แต่นี้ขนาดเขาทำอย่างนี้เขายังขายได้เลยนะ เห็นไหม แต่ถ้าเราได้ keyword ดักทุก keyword บอกเลยครับ เราก็ขายได้แถมเรายังขายดีกว่าเขาด้วยนะครับ muscular มันกล้ามเนื้อ มันต้อง คือพอมันมาแตกอ่ะ มันไม่รู้จะเอาคำนี้ไปบวกกับคำไหนอ่ะ ส่วนตรงนี้มันเขาเขาหมายถึงลักษณะปริมาณนะครับ ซึ่งตรงนี้บางทีลูกค้าไม่รู้หรอกจริงๆ เมื่อกี้ลูกค้าก็ search แต่น้ำมันมวยเห็นไหม ตรงนี้ก็พูดยากแต่ตรงนี้อาจไม่จำเป็นต้องไว้ตรงนี้ก็ได้อาจจะทำเป็นรูปบอกเลยว่า หนึ่งร้อยยี่สิบซีซีก็ได้ จะได้เราเราจะได้ศัพท์อื่นๆมาใส่จริงๆนะ อันนี้จะได้มีพื้นที่ในการทำ keyword ที่มากขึ้น แล้วก็อย่างหนึ่งอย่าเขียนติดกันอย่างนี้นะครับ ไม่มีลูกค้าหาหนึ่งคูณน้ำมันมวยนะฮะคุณต้องเว้นนะครับ คุณต้องเว้นนะ ไม่มีคน search อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ยิงน้ำมันคุณไร้ค่าไปเลยนะ คุณต้องเว้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็คำว่าน้ำมันมวยคุณจะมีค่านะครับ อืมถ้าคุณขายขวดเดียวคุณไม่ต้องเขียนหนึ่งคูณก็ได้ครับจริงๆอ่ะ นะคำนี้มันทำให้ keyword น้ำมันของคุณเนี่ย search หาไม่เจอนะครับหลักการของ keyword นะฮะต้องเว้นมันออกห่างกันนะครับไม่งั้นคำว่าน้ำมันมวยคุณจะไร้ไร้ค่า keyword แต่นี่มันยังขายได้ถือผมถือว่าเออได้ได้ได้อานิสงส์จาก keyword อื่นแต่ถ้าเกิดคุณทำ keyword ดีกว่านี้นะ ร้านนี้นะฮะผมบอกเลยว่า keyword ยอดขายคุณจะเพิ่มมากขึ้น เหมือนกับคุณเจ เห็นไหม เห็นไหมปรับแค่ปรับทัศนคตินะครับสินค้าไม่คิดเยอะคิดแยะนะครับแล้วก็คิดเรื่อง keyword นะครับดัก keyword ให้ได้มีเครื่องมือดีๆแล้วใช้มันให้คุ้มค่า คุณเจบอกเลยว่าโอ้โหแบบคุยกันเรื่อง keyword หรือเรื่องหาของเนี่ยเขาพูดกับผมเลยนะผมได้ค่าเรียนคืนแล้วแล้ววันเนี้ย หนึ่งเดือนที่ผ่านมาพอดีพอดีเนี่ย เขาได้ค่าเรียนคืนที่ขึ้นจริงๆนะครับ แต่ <coughs> ผมแนะนำก่อนนะมือใหม่นะครับคุณเจเมื่อช่วงแรกๆสามเดือนแรกเขาก็ขายได้แค่สิบชิ้นอย่าท้อไปซะก่อนครับคนเริ่มทำ eBay คุณอย่าท้อครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับและ ฝากด้วย อยากให้มี อี พี สอง วิเคราะห์สินค้าใหม่ๆนะครับ ฝากคอมเมนต์นะฮะ คอมเมนต์ให้หน่อยว่าชอบไม่ชอบถ้ามีคนชอบเยอะๆเราก็จะมี อี พี สอง วิเคราะห์ให้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ท้ายสุดนะฮะก็ฝากติดตามนะฮะช่องทางของโอ๊ตออนไลน์นะฮะอ่าเรียนไม่เรียนไม่เป็นไรนะฮะนะฮะแต่ถ้าเรียนเราก็เรียนแบบจับมือทำนะไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของโลกก็สามารถเรียนกับโอ๊ตออนไลน์ได้นะครับแล้วก็ถ้าไม่เรียนหรือเรียนก็แล้วแต่ฝาก Subscribe ช่อง YouTube Subscribe กดกระดิ่งดูคลิปแล้วอย่าลืมคุยกับเราคอมเมนต์กับเราเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะฮะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยและอย่าลืมนะฮะอยากให้มีแบบนี้ อี พี สอง วิเคราะห์สินค้าอะไรแนะนำมาได้ด้วย คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ